ท่านศกาคอามยัยต้งนวเนนสียต้องทนกริยามยีคุณบอกจีจาม,มีทออายอไทยไมมเอกไทยรออูบอรูปถ่ายรูปตะปองยายตีถ่ายรูปตะปองยายตีอออะอะทออีทีอธิบออ,ยอบายบอธิบายชียาะาตคุกชูช กูมาในสุุชีตุ้มยาวเชียงพยาบีดาเอรากูอธิบายลูกคต่ออีรอติดต่อต่อไมอกต่อติดต่อสตยละติดต่อสตยละจอเองอแจ้งไม่ถูกแจ้งจางจ่าจออบอจับแพนนะลูกซูพนสุุชีจับคนร้ายจับคนร้ายจับกับแพนน่ะ งาแผ่นไหนสูรุชีจับปลาแพ่นน่ะกูจะเดินเนี่ยมากูเติมอนุญาตเลยทอเออเธอไก่ดีจะสิตะกูกูไก่นะถ้าจะรอติฮาวปอเป็นสูรุชีปากาเธอปากาปอเป็นไก่นะเธอไก่ดีทอเออเธอไก่ดีเธอดีดีกำกำไก่แม่นาะเธอดีดีกำกำไก่แม่นาะวออีงอวิงมาอีกวิ่งกีลดะ วออีงอวิงไม่เอ็กวิงกงีละ